น้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์นะคะ วันนี้ป้าเล็กพา เอฟ ซี ของน้องทั้งสองคนนะคะ มาดูสถานที่จัดงานค่ะ งานที่วัดชัยมงคลนะคะตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันที่สี่นะคะ เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ แล้วก็วันที่ห้านะคะ ก็จะเป็นระเบียบวาทะศิลป์นะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณของวัดนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นบริเวณวัดนะคะ นี่ อ่า สถานที่จัดงานจะอยู่ด้านหลังของวัดนะคะ ตอนนี้แม่ค้าพ่อค้าก็เริ่มมาจับจองพื้นที่แล้วค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ พามาอัปเดตสถานที่จัดงานนะคะ ระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะวันที่สี่เมษายนนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นสาวน้อยนะคะ ส่วนวันที่ห้าก็จะเป็นระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ งานนี้ก็อยู่ที่วัดชัยมงคลนะคะ อันนี้เป็นสถานที่นะคะ ถ- ถนนที่เห็นอยู่นั่นจะเป็นถนนยุทธศาสตร์นะคะ เอฟ ซี ใครมานะคะก็เข้ามาได้ทั้งสองทางนะคะ ทางถนนยุทธศาสตร์นะคะ แล้วก็จะเป็นอ่า ฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนมิตรภาพค่ะ วัดจะอยู่ห่างถนนมิตรภาพประมาณหนึ่งกิโลนิดๆนะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ไม่ ไม่เกินนี้นะคะ ประมาณกิโลหน่อยๆเนาะ เข้าตรงซอยนี้นะคะ ก็จะเข้าทางปั๊มน้ำมันปตทนะคะ นี่นะคะ แม่ค้าพ่อค้าก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ มาจับจองพื้นที่เนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้าวัดนะคะ ตรงไปนู่นจะเป็นถนนมิตรภาพนะคะ เข้าทางปั๊มน้ำมันปตท ปั๊มน้ำมันปตท ปั๊มน้ำมันบางจากนะคะ จะอยู่ติดกันเนาะ แล้วก็เป็นซอยก่อนถึงปตทนะคะ ก็จะเข้ามาวัดได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นทางเข้าวัดเนาะ แต่งานนะคะ เราจะเขาจัดไว้อยู่ข้างๆวัดทางด้านหลังเนาะ ตรง ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของวัดนะคะ ที่จอดรถกว้างขวางค่ะ นี่นะคะ ดอกคูณสวยมากนะคะ ตอนนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ ขอบคุณที่ อ่า เข้ามานะคะ ให้กำลังใจเนาะ พามาชมสถานที่จัดงานนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ระเบียบวาทะศิลป์พรุ่งนี้ค่ะ เอาไปทำอะไรครับ เอาไปทำอะไรครับ ระวังเปื้อนเสื้อนะ <coughs> เป็นบริเวณวัดนะคะ แล้วก็สถานที่ตั้งเวทีจะเข้าไปเห็นไหมคะถนน ตรงโน้นนะคะ เขาก็จะตั้งตั้งเวทีตรงโน้นค่ะ <coughs> ตรงที่รถหกล้อจอดนู่นนะคะ นั่นค่ะ เนี่ยตรงนั้นจะตั้งเวทีนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ วันนี้เป็น แล้วก็วันที่ห้าจะเป็นระเบียบวาทะศิลป์เนาะ ใครอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ก็มาเที่ยวได้นะคะ สูงเนินโคราชนะคะ วัดชัยมงคลค่ะ พรุ่งนี้นะคะ แม่ค้าพ่อค้าก็เริ่มมาเริ่มทยอยมาแล้วค่ะ เริ่มมาจับจองพื้นที่นะคะ พรุ่งนี้ก็คิดว่าร้านคงจะเต็มแล้วค่ะ วันนี้เขาก็มาปักหลักกันแล้ว ร้านขายของก็จะมีตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ไปจนถึงในข้างในเวทีเลยค่ะ สวยไหมคะ สวัสดีสองท่านนะคะ พามาชมบรรยากาศวัดชัยมงคลนะคะ พรุ่งนี้จะมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ แล้วก็วันที่ห้าก็น้องต้าวหยองนะคะ ระเบียบวาทะศิลป์เนาะ เต็มวงนะคะ ทั้งสาวน้อยแล้วก็ระเบียบเนาะ พามาชมสถานที่ก่อนค่ะ ก่อนวันงานพรุ่งนี้นะคะ ใครเป็น เอฟ ซี สาวน้อยก็พรุ่งนี้ก็ห้ามพลาดนะคะ วัดชัยมงคล ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนินนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ แล้วก็วันที่ห้า เอฟ ซี ระเบียบวาทะศิลป์ก็มาได้เลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นสถานที่ของวัดเนาะ ก็สามารถจอดรถได้นะคะ กว้างขวางค่ะ เครื่องปั่นไฟมาพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่ ตรงนี้ก็สามารถจอดรถได้นะคะ ถามหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อบอกจอดได้เลย เขาให้จอดนะคะ พาไปดูนะคะ ตรงที่เขาจะตั้งเวทีเนาะ ก็จะเลาะข้างวัด ที่ตั้งเวทีเลาะข้างวัดมานะคะ สวัสดีค่ะ ดวงพร น้องพิมพ์ สวัสดีค่ะ ป้าเล็กพามาดูสถานที่นะคะ ที่เขาจะจัดงานพรุ่งนี้นะคะ นี่ สวยไหมคะ ลมเย็นมากนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็น ตรงนู้นเป็นบริษัทซีเกตนะคะ เห็นไหม เนี่ย บริษัทซีเกตค่ะ สามารถเข้ามาได้ทั้งซอยข้างบริษัทซีเกตเนาะ แล้วก็ ตรงถนนที่มีไฟเห็นไหมคะ อ่า อันนี้จะเป็นซอยข้างปั๊มน้ำมันปตทนะคะ เข้ามาได้ไม่เกิน บวกลบคูณหารไม่น่าเกินกิโลนึงนะคะ จาก ถนนมิตรภาพเข้ามา นี่แม่ค้าเริ่มมาแล้วนะคะ เห็นไหม อันนี้แม่ค้าทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย พรุ่งนี้สาวน้อย พรุ่งนี้เก้าโมงที่วัดก็จะมีงานด้วย ไม่รู้จะได้ออกมาไหม ก๋วยเตี๋ยวเรือลพบุรี อ้าว มาจากบ้านป้าเล็กเลย เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาชิมซะหน่อย โอ้เพลง ปิดตรงไหนเสียง ตั้ง <laughs> นี่กำลังตั้งไฟ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะพร้อมกว่านี้ จะติดไหมเนี่ย เพลงเนี้ย นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ตั้งเวทีเนาะ หวังว่าฝนคงจะไม่ตกนะคะพรุ่งนี้ ขาวๆที่เห็นอยู่นั่นคือ ร้านค้านะคะ เขาติดป้ายไว้เขามาจองที่แล้ว ก็คือจะเป็นของร้านค้าค่ะ ที่ เห็นกระดาษขาวๆ นี่นะคะ เวทีก็จะ นู่นลึกเข้าไปข้างในนู้นเลยค่ะ เพลงนี้ติดไหมเนี่ย นี่นะคะ คือสถานที่จัดงานพรุ่งนี้นะคะ วัดชัยมงคล ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งเวทีนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่สี่ วันที่ห้าก็จะเป็นระเบียบวาทะศิลป์นะคะ เอฟ ซี ใครเป็น เอฟ ซี ใครก็เตรียมตัวได้เลยค่ะ เตรียมความพร้อมนะคะ พักผ่อนให้เยอะๆนะคะ มาค่ะ น้องพิมพ์มาค่ะ เดี๋ยวสำหรับไลฟ์นี้ป้าเล็กก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เพลงมาแล้วค่ะ เอฟ ซี ที่เข้ามาที่หลังนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงตรงนี้นะคะ จัดเวทีแล้วก็ระเบียบวาทะศิลป์วันที่ห้านะคะ เดี๋ยวปิดไมค์พาเดินไปดูสถานที่ข้างนอกอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวไปลงข้างนอกเนาะ ที่จอดรถกว้างขวางนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยว แม่ค้ากำลังตั้งร้าน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ เอฟ ซี ระเบียบวาทะศิลป์นะคะ วัดชัยมงคลอยู่ห่างถนนมิตรภาพไม่เกินหนึ่งกิโลนะคะ เข้าซอยปั๊มน้ำมันปตทหรือว่าเข้าถนนยุทธศาสตร์ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จอดรถได้นะคะ กว้างขวาง จะมีอพปรคอยดูแลรถให้ด้วยนะคะ ป้าควรสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ มอเตอร์ไซค์คู่ชีพค่ะ สวัสดีเจ็ดท่านนะคะ นี่นะคะ พรุ่งนี้เนาะวันที่สี่นะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง วันที่ห้าระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ถนนที่เห็นอยู่นั่นจะเป็นถนนยุทธศาสตร์ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะไปถนนมิตรภาพนะคะ ตรงซอยปั๊มน้ำมันปตทค่ะ ปั๊มน้ำมันปตทจะอยู่เลยบริษัทซีเกตมานิดเดียวนะคะ เข้ามาซอยนี้ก็ใกล้ค่ะ สี่สาวน้อยนะคะห้าระเบียบนะคะ ไลฟ์นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ขอบคุณน้องพิมพ์ ขอบคุณป้าควร ขอบคุณดวงพรนะคะ ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ไปก่อนนะคะ